ดูสภาพบ้านก่อนนะจ๊ะ ตอนนี้เรากำลังจะ เดินทางไปที่ทำงานแล้วค่ะ ดีดีเดินไปส่ง ดีดีน่ารักที่สุด ดีดีออกมาจัดการเปิดทางให้ หนามาก รถก็แช่แข็งไปเรียบร้อยแล้วค่ะ เราเลือกที่จะเดินทางนี้เพราะว่า เอออันนี้เป็นทางเดินในหมู่บ้าน ให้ดูรอบข้างค่ะ ก็เลยคิดว่ามันน่าจะมีคนที่เขาใช้งานเดินผ่านบ้างแล้วก็อาจจะทำให้เดินง่ายกว่า เพราะว่าอีกเส้นทางหนึ่งเนี่ย เออเป็นเส้นทางที่เขาเรียกว่าอะไรอะ ตัดระหว่างหมู่บ้านแล้วก็โรงเรียน ซึ่งเส้นทางนั้นเนี่ยอาจจะไม่ค่อยมีคนเดินในช่วงนี้ก็ได้ เริ่มเย็นมือแล้วขอใส่ถุงมือแป๊บนึงนะ อันนี้คือสภาพ บ้าน ในหมู่บ้านทั้งหมด โอ้ยเริ่มเหนื่อยแล้วค่ะ ตอนนี้เราเดินขึ้น เนินกันอยู่นะ ปกติไม่ก็ไม่ใช่สายออกกำลังกายด้วย แต่คิดตั้งใจว่าปีนี้ จะเริ่มออกเป็นเรื่องเป็นราว แต่ไม่ทันละ ก็ต้องมาใช้ร่างกายตัวเองก่อน วันนี้ โอ้ย พื้นก็แข็งเกิน เป็นน้ำแข็งแล้วจ้า น้ำมูกเริ่มมาแล้วครับ เอาจริงก็มีคนใช้เส้นทางในหมู่บ้านเหมือนกันเนาะ แต่คิดว่าคนเหล่านี้เขาน่าจะมีพวก ล้อสำหรับ หน้าหนาวอ่ะเขาเรียกว่า vinterdäck ก็ ประสิทธิภาพในการ เกาะจับถนนน่าจะดีกว่า ฮีโร่สเต็ก เป็น นี่บอกว่าต่อให้เป็น vinterdäck ก็ไม่ได้ขับง่ายขึ้นเลย อันนี้เป็นคอนเทนเนอร์ในหมู่บ้าน เอ้ยไม่ใช่เขาเรียกว่าอะไร คอนเทนเนอร์ห้องน้ำในหมู่บ้านซึ่ง ยังมีการ renovate อยู่ ตอนนี้เราพ้นเนินออกจากหมู่บ้านมาแล้ว กำลังมาอยู่บนเส้นถนนปกติ ดูจากด้านหลัง เฮ้ หิมะก็เริ่มตกมา ปล่อยๆแล้ว แต่ก็ยังมีกำลังใจที่ว่าเห็น เพื่อนร่วมทางท่านอื่น ที่เขาก็ยังต้องแบบ ออกมาซื้ออาหารตุนไว้ หรือ อาหารบ้านเขาอาจจะหมดแล้วก็ได้ก็คือ คือมันก็ต้องใช้ชีวิตนะเนอะ ต่อให้สภาพอากาศจะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวลองดู นี่ก็จะมีเพื่อนร่วมทางท่านอื่น ฝั่งตรงข้าม และนี่คือสภาพที่เราเดินอยู่จ้า ไม่ง่าย อันนี้เราตั้งเป้าไว้ครึ่งชั่วโมง ถึงที่ทำงาน เดี๋ยวมาดูว่า จะใช้เวลานานกว่านั้นไหม เราก็ต้องขับกันแบบพลานช้าๆ เดี๋ยวขอเดินต่อก่อนนะคะ ตั้งสมาธิในการเดินต่อไม่งั้นเดี๋ยวไปทำงานไม่ทัน บ๊ายบาย ตอนนี้เราใกล้ถึงทางแยกแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูสภาพทางแยกว่าการคมนาคมเป็นไงบ้าง ไป อันนี้คือ สภาพทางแยกที่ แยกนี้จะมีซูเปอร์มาร์เก็ตอยู่ สองเจ้าด้วยกัน เจ้าฝั่งนี้ กับอีกฝั่งหนึ่ง ซึ่งอันนี้จะเป็นเขาเรียกว่าอะไร ร้านของชำที่เรามักจะแวะมา รับพัสดุ สภาพของ ด้านหน้าซูเปอร์มาร์เก็ตแห่งนี้ก็ แทบจะไม่เห็น เอ่อป้ายกันแล้วนะคะ รถที่สัญจรไปมาที่เราเห็นนะตอนนี้คือ ก็บอกไม่ได้เหมือนกันนะว่ารถแต่ละคันเนี่ยเขาใช้แบบ เอ่อล้อเอ้ยยางประเภทไหน คือที่เดนมาร์กเนี่ยมันจะมียางอยู่สามประเภทก็คือเอ่อ sommerdæk helårsdæk แล้วก็ vinterdæk ซึ่งเอ่อ sommerdæk ก็ชื่อเขาก็บอกความหมายแล้วว่าก็คือใช้ในช่วงหน้าร้อน ส่วน helårsdæk ก็คือใช้ได้ทั้งปีเลย แต่ว่าประสิทธิภาพก็การเกาะจับถนน หรือว่าเกาะจับหิมะในสภาพอากาศแบบนี้ก็จะไม่ดีเท่ากับ vinterdæk แต่ก็ ต่อให้มี vinterdæk อยู่ก็จะต้องระมัดระวังในการ ขับอย่างช้าๆ โอ้ยตอนนี้เรามาถึง ทางเดินที่แบบ น่าจะง่ายขึ้น เย่โอ้ อันนี้เป็นบ้าน รอบด้าน ก็เป็นแค่ระยะสั้นๆเท่านั้นนะคะ ซึ่งเราเดินผ่านมาแล้ว ก็กลับมาเป็นสภาพนี้อีกรอบหนึ่ง คือดีๆเดินเร็วมาก เร็วไปไหนนี่ ใส่กางเกงมาทั้งหมด เอ่อมันก็จะมีพวกเลกกิ้งแล้วก็พวก เหมือนกับถุงน่องที่แบบ เขาใช้ในหน้าหนาวอ่ะ ทั้งหมดรวมแล้วก็หนึ่งสองสามสามชั้น ตอนนี้ก็เริ่มรู้สึกชาที่ขาแล้วค่ะขนาดว่าสามชั้นนะ โชคดีที่ไม่ได้ถอดออกส่วน เสื้อข้างในเนี่ยใส่เป็นแบบที่เขามีส่วนผสมของขนสัตว์ น่าจะสักประมาณสี่สิบ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเอ่อบริเวณตัวเนี่ยรู้สึกอุ่นดีอยู่นะ แต่ที่ขาเย็น แล้วก็ข้างหลังมี เป้ด้วย ซึ่งขาดไม่ได้เลย จะต้องมี เอ่อกาแฟ ติดมาด้วยเวลาไปทำงาน ไม่งั้นง่วง <laughs> เดินต่อก่อนนะ โอ้ คือก็สวยนะ ปกติไม่เคยเดิน โอ้ มุมนี้สวย ด้วยความเร็วประมาณนี้เลยนะ โอ้ยแล้วเป้มันจะหล่นอะไรป่ะเนี่ย ใครที่เพิ่งเข้ามาชมคลิปนี้นะคะ ชื่อแนทค่ะหรือเพื่อนๆที่ทำงานเรียกว่าแนทตินะ ชื่อช่องก็เลยชื่อว่า NaTtiNess แนทเป็นผู้ช่วยพยาบาลทำงานอยู่ที่ประเทศเดนมาร์ก ทำงานอยู่ที่บ้านพักคนชราค่ะหรือว่าดูแลผู้สูงอายุ ซึ่ง ตำแหน่งหน้าที่การรับผิดชอบของแนทเนี่ย ไม่ใช่สิเขาเรียกว่าตารางงานของแนทเนี่ยจะ เข้างานบ่ายแล้วก็ เลิกงานช่วงประมาณห้าทุ่ม ซึ่งตารางงานแต่ละวันบางครั้งก็แตกต่างกันเนาะไม่เหมือนกันซะทุกวันไป แล้วก็ ตารางงานที่ทำอยู่จะเป็นแบบสามสอง ถ้าพูดให้เข้าใจง่ายๆก็คือ เอ่อบางครั้งทำสองวันหยุดสามวันหรือว่า ทำสามวันหยุดสองวันสลับกันไปแบบนี้ ก็จะมีทำทั้งจันทร์อังคารแล้วก็พุธพฤหัสซึ่งก็จะสลับกันทุกๆสองอาทิตย์ แล้วก็ยังมีทำ วีคเอนด์หรือที่เขาเรียกกันว่าศุกร์เสาร์อาทิตย์ อันนี้ก็จะสลับกันทุกๆสองสัปดาห์เหมือนกัน โอ้ยเหนื่อย ดีดีเดินมาส่ง แล้วก็ดีดีจะเดินมารับ ปกติดีดีจะ คือถ้าอากาศดีๆอ่ะดีดีจะออกมาออกกำลังกาย คือนางจะเดินจากบ้าน ไปกลับ ทางนู้น เข้าไปใน ตัวไม่ใช่ตัวเมืองดิ ก็ ในตัวเมืองของ ในส่วนที่เราอยู่อ่ะ ก็เขาก็จะมีซูเปอร์มาร์เก็ตหรือพวกนี้ดีๆเขาก็จะเดินคนเดียวเดินไปกลับ In two five three โอ้ยลื่น นี่แหละ ทางขึ้นเนินของเรา อีกไม่ไกลจ้า ใกล้จะถึงที่ทำงานแล้ว โอ้ยดู อันนี้คือระหว่างทางที่เดินมา และนี่คือ ทางด้านหน้า เริ่มมืดละ ต้องรีบถ่ายก่อนที่มันจะไม่มีแสง แล้วเดี๋ยวเข้างาน อีก เก้าชั่วโมง ขออย่าให้มีอะไร เดือดเลยนะคะวันนี้ เพราะว่าแค่เดินไปกับกู ก็ไม่ไหวแล้ว ซึ่งปกติแล้วเนี่ย งาน เราจะเดินค่อนข้างเยอะเพราะว่า เราจะต้อง เดินไปแต่ละแผนก ก็ขอให้การทำงานวันนี้เป็นไปได้ด้วยดีด้วยแล้วกันสาธุ เอาจริงเหงื่อออกแล้วเนี่ย คือแบบ ตัวนี้คือแบบ มันได้ถึงลบเท่าไหร่ก็ไม่รู้จำไม่ได้แล้วอะคือร้อนมาก ใกล้ถึงแล้วจ้ะ นี่นี่นี่ สู้ๆ อุ้ย ขาเขออ่อนแรงไปหมดแล้ว เดี๋ยวนี้ไม่มีทีท่าว่าจะเหนื่อย หอบแต่อย่างไร คนอายุ มากกว่าเราตั้งยี่สิบปี แต่แม่ยักษ์ก็เหนื่อยเลย ไม่แปลกหรอ ตอนนี้เป็นเวลาน่าจะเอ่อห้าทุ่มกว่าแล้วค่ะกำลังเดินทางกลับบ้าน อาจจะมืดหน่อยนะอันนี้อยู่ตรงแยกไฟแดงพอดี เดี๋ยวให้ดูทางด้านหน้า อากาศตอนนี้น่าจะประมาณลบเจ็ดองศา ถ้าตามที่เราดูพยากรณ์อากาศไว้เนาะ เดี๋ยวไงขอตั้งใจเดินก่อนแล้วกันค่ะ เพราะว่า ยิ่งเย็นยิ่งพื้นยิ่งเหมือนไอซ์สเก็ตอะตอนนี้เราถึงแยกนี้แล้วนะคะ อีกไม่ไกลก็จะใกล้ถึงบ้านแล้ว เหงื่อเริ่มออกแล้วเห็นไหมเนี่ย
Nordlys er helt green.
เดินต่อจ้า ข้างหน้านี้เป็นป้ายรถเมล์ เหมือนเมืองร้างไหมล่ะ ดูเอาแล้วกันว่ามันหนาวขนาดไหน เป็นหยดน้ำเลย ค้างอยู่อย่างนั้นนะ เหมือนเดินอยู่ใน เมืองร้างยังไงอย่างนั้น โอ้ ยังมีคนขับบนเส้นทางนี้ได้เลยเหรอเนี่ย
Ja, okay. Slök, jag slök det.
โอเค เมื่อกี้เกือบล้มนะ ที่ดีคว้าไม่ทัน และนี่คือสภาพ รถไม่สามารถออกได้เลยจ้ะ ถึงบ้านแล้ว Home sweet home อ๋อ Se her, hva'? Så kan jeg ligge mig ned her.
Det skal vi se nå.
โอ้ โอ้มันแข็งขนาดนี้เลยอ่ะ ฮ่า เย็น อ้าวดับไปแล้ว เฮ้เฮ้เฮ้ โอ้ โอ้โหนั่งเป็นเก้าอี้ได้เลย ดู นั่งมันเก้าอี้ได้เลยอ่ะ ถึงบ้านแล้วค่ะ อุ้ย ถอดเสื้อยังไง อืม อ่ะ ไม่ได้